คันนี้ช่างพี่มหาโลมาทำรถ
สวัสดีครับ วันนี้ผมไอ้หนุ่มอลาสก้ามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือ มาช่วยน้องชายซ่อมรถ หลังจากกลับมาจากเมืองไทย โปรดติดตามชมได้เลยครับ
มันนั้นรถก็พังนี่
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ คนก็พังเสียบตัวไหนบ้างนะนี่ ตัวดำตัวแดงบ่ น่าจะมีไฟอยู่นะเพราะผมก็เสียบไว้อยู่เมื่อกี้
ไป
ไป ตึม
ตึ้ม
คักๆเลยพูดนะ ฮะ อ่า
Like that.
อ๋อ อ่า จำมันก็ไม่ติดนะเนี่ยมันไฟไม่พอนะเดี๋ยว
Uh, yep. Uh, maybe I'm so 純情だったのかも恋に臆病で超不器用きっとこんな関係にもつがれてしまった秘密ことは can't hold no more 一時の感情 stay for long 恋のブラックホールにはまってなるビーコン深い危険信号どこまでも深く We fall and fall 二人の関係は今でも現在進行形好きになってく君に首だけ stand by 運命の交差点それそうだって君も俺もいたね恋人 No chance no chance 聞かないお互いを好きになってしまったこれって本当重症 Can't be your friend, you can't be my friend 最初から分かってたこと何か言いたげな表情いい加減消せなきゃ恋の因果点言い聞かす君とは今日までと幕閉じる Romeo and Juliet さ It's time to end our love thing.
ฮะ อืมอ่าท่านนี้ไปหาอยู่หากินเนาะ ตัวยัง
ซ้ายไป
นี่เป็นการสูบลมรถครับ
Now you can leave me now. You can leave me now.
มันอาจจะมีปัญหากันเนาะ
เออแล้วตีได้บีเลยดิ
ช่างสายสายแดง
อันนี้ช่างที่มหาโลมาทำรถ
สายแดงกับสายเขียวก็ไม่ใช่สายแดงกับสายดำ ช่างช่างเขาเรียกว่าช่างอะไรนะ
เออ
ช่างจำเป็น
ช่างจำเป็นมาซ่อมรถให้
มาดูให้น้องอันนากลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆเลย หำกำลังแข็ง
กลับมาแล้วหมดตูดเลย
หมดเข้ามาหมดตัวเลย ช่วยกันนี่แหละเออ
เออ
โอ้อยากตั้งแต่ว่าก็ได้จำไว้เนี่ย แนนตึกบ่ล่ะ รถรุ่นไหนเนี่ย รถรุ่นไหนเนี่ยรถฮอนด้าเนี่ย
น่าสองพันสิบเก้าเนี่ย
สองพันสิบเก้าแบตเตอรี่ใส่เวลาประมาณสักสองปีเนาะ
วิดีโอ
ปีเดียวมัน
วิดีโอ
มันบ่ได้แต่เนี่ยมันบ่ได้จนสตาร์ทดูเนาะ ไหม อาจารย์เอามาให้นะอาจารย์ เอามาให้น้องนุ่งบ่ โอ้ยหนาวกันหนาวเว้ยนี่ผมแท็กซี่ มาซุ่มนุ่มกันเนี่ย บัดนี้สิเอารถมาจำเครื่องจำบ่ได้ เครื่องจำบ่พอ ฮะ โอ้ย
ผมดูว่าไฟขึ้นแป๊บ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 อยู่นะ
ฮะ ลืมแล้ววะเนี่ย
คือพวกคือไทย เออ
<laughs> ขึ้นบ่ล่ะ
ดูดิ คือพวกคือในผมอ่ะ
มัดเราให้มันแน่นๆนะ มุดให้มันแน่นๆมันแน่นอนล่ะ
ถ้าไหนว่าเกิดผมว่ามันต้องจำแหม
อันนี้มันขึ้นเรื่องแบบนี้เลย จับอันนี้มันขึ้นเรื่องแบบนี้เลย ใช่ไหม